นี้เป่าฉากกั้นห้องนะครับวันนี้มาติดฉากกั้นห้องกัน ก็คือเริ่มแรกเราก็ เอารางเนี่ยสอดเข้าไปในตัวฉากนะครับอันนี้รางเนี่ยเราจะต้องตัดให้พอดีกับจุดที่เราจะแปะจะติดฉากกั้นห้องนะครับ ตรงนั้นนะให้เรียบร้อยก่อน นี่เราก็สอดรางเข้ามาอันนี้ติดให้ดูแบบติดคนเดียวนะครับ เราก็ยกฉากกั้นห้องขึ้น ให้เสมอจุด อุปกรณ์ที่เราใช้ ก็จะมีสว่านเจาะ แล้วก็สว่านหมุน ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดข้างบนก่อนเป็นสว่านไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ ดอกยิงเหล็กนะครับเราจะยิงยึดกับซีไลน์เลยตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาไปลายตัวหน่อย นี่นะ อันนี้ผมได้ทำการขีดตำแหน่งไว้แล้วนะว่าผมจะยิงยึดตรงไหนบ้าง นี่ก็เริ่มเลย สังเกตจะเห็นว่าเราจะยิงทะลุจากรางของเรานะครับรางผ้าม่านเราเนี่ยทะลุเข้าไปที่ซีไลน์เลยนะครับ ครับอันนี้เรียบร้อยไปเลย เพื่อความหนาแน่นเราใส่อย่างละ2ตัวไปเลย นี่นะแล้วเราก็จะทำการ ย้ายฉากมาฝั่งนี้ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มายึดที่เขาต่อ ร้อย ตรงนี้ก็จะได้ฉากกั้นห้องนี้ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้จะเรียกว่ากิฟนะครับ กิฟเอาไว้ติดข้างๆส่วนตัวนี้เขาเรียกมือจับ มือจับ ตัวนี้มันจะดึงออกได้นะรุ่นนี้ วิธีการใส่นะครับ อันนี้เขาเจาะรูมาแล้วเจาะรูมาแล้ว เราก็ทะลุเลยอย่างนี้ครับ แล้วก็กดมันเข้าไปกดเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่นะครับมาดูตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้นะครับกึ๊บแค่นี้เองครับเหมือนต่อเลโก้เลยเรียบร้อยสวยงาม ได้แล้วเราได้ฉากแล้ว เราได้ฉากแล้ว นี่นะครับคลิปคือเราจะติดตัวนี้เข้าไปอย่างนี้โดยการที่เราจะเจาะติดผนังไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาคลิปเนี่ยเจาะติดผนังไว้ แล้วเราก็เอาใบฉากเนี่ยวิ่งเข้ามาประกบแล้วก็ตบเข้าไป มันก็จะล็อกคลิปได้ อันนี้เป็นเทคนิคของช่างแล้วแต่นะครับผมก็ถ้าเป็นของเราเราก็ใช้แบบนี้กดเข้าไปแล้วก็เอาดินสอขีดเลย ดินสอขีดลงมา จับแล้วก็ดินสอขีดไว้มันก็จะเป็นเส้นเป็นแนว นี่นะครับเป็นเส้น ปึ๊บเอาออก เห็นไหมเราจะเห็นเป็นเส้น เขาให้กิฟเรามา5ตัว6ตัว เราก็กะเอาว่าจะอยู่ระยะไหนสมมติอันนี้ตัวนี้ตัวแรก เราก็ห่างออกมาประมาณ1เซน ต่อไป เราก็จะมาเอาพุกนะครับพุกพลาสติกนะครับ เราเรียกมา5ตัว อันนี้ค้อนเราใช้เป็นค้อนยางเพื่อจะได้ไม่ทำให้ผนังลูกค้าเสียหาย เราใส่พุกเข้าไปแล้วก็พอค้อน แล้วตอนนี้นะครับ จิ๊บเรา ก็มาทำการใส่สกรูเข้าไปก่อน อย่างนี้เอาไขควงก็ได้จะเอา สว่านมือก็ได้หมุนเข้าไป มันเป็นอย่างนี้ก่อนได้ละ เราก็ใส่ไว้ก่อนเลย เราก็จะได้ กิ๊บมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เรียบร้อยขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากอะไรเลยเนี่ย เอาดอก สกรูดอกสว่าน ใส่เข้าไปอันนี้มันเบี้ยวใช่ไหมเราก็หมุนออกมาหน่อยนึง ก็จับมันไว้ก่อนแล้วก็ หมุนอีกรอบเข้าอีกรอบก็จะได้แบบนั้นโอเคก็ใส่ทุกจุดเลย เรียบร้อย ต่อไปเรามาดูเทคนิคข้างล่างนะครับผม นี่นะครับเราจะเห็นว่า ข้างล่างเนี่ยมีบัว มันยื่นออกมามันไม่เรียบพอไม่เรียบเนี่ยตัวเนี้ยมันจะแป๊กไม่ได้ มันจะประกบไม่ได้วิธีก็คือเราจะต้อง วัดตำแหน่งดูก่อน ผมได้ตำแหน่งมาแล้ว นี่ คือจุดนี้ จุดนี้คือจุดที่มีบัวลงไป เนื่องจากมันมีแง่งใช่ไหมเราก็ตัดตรงนี้ออกวิธีการตัดเทคนิคง่ายๆเราก็ตัดอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย โอเคไหมครับเสร็จแล้วก็บีบเข้าไปแตกหัก แตกหักเรียบร้อย หักเข้าไป เห็นไหมครับมันจะเกิดร่อง เมื่อเรามาวางแป๊ก ปุ๊บ มันจะแป๊กได้ แล้วก็แป๊กอันต่อไป กดเข้าไปสองข้างให้เท่ากันออกแรงเท่ากัน อย่างนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ครับ เป็นแม่เหล็ก และเขาก็ชี้ว่าให้ตั้งเสาขึ้นหมายความว่าให้เราเอาแม่เหล็กอ่ะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นฝั่งเก็บเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เขียนว่าตั้งขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็ตั้งขึ้นเพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยถ้าเรากลับด้านมาเนี่ยมันจะไม่ติดกันมันจะดันกัน ถ้าเป็นด้านนี้เหมือนกันดูนะครับทดสอบ จะดูดแป๊กเลยรุนแรงมากและรุ่นนี้เป็นรุ่นแม่เหล็กทั้งเส้นนะครับไม่ใช่แม่เหล็กเป็นช่วงๆเหมือนร้านอื่นนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแบบที่มีแม่เหล็กเป็นเส้นๆเลยนะครับแล้วก็ใบเนี่ยจะเป็นใบ10 เซนไม่ใช่ใบ9 เซนนะครับผม เราก็ทำการแป๊กเข้าไปก่อนเราก็ทำการเอามาชิดกับผนังเลย จากนั้น เราก็ทำการ mark ครับ mark แล้วก็ใช้ปากดินสอหรือปากกาเหมือนเดิมขีดเลย ขีด ขีดเลย ได้แล้ว ออกมาจะเห็นเส้นเห็นไหมครับเส้นเนี่ยบางทีมันจะเอียงบ้างยังไงบ้างไม่เป็นไร ซึ่งตรงนี้มันเป็นแนวดิ่งของฉากกั้นห้องบางทีเสาเราอาจจะเบี้ยวเอง แต่อันนี้แล้วแต่เราเลยนะว่าเราจะเจาะเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้มีกิฟแล้วเราจะยิงทะลุตัวเส้นนี้ เราก็ยิงถอยมาจากทางซ้ายเนี่ยประมาณ 1-2 เซนเหมือนเดิม เราก็ยิงเลย สังเกตไหมว่าถ้าเรายิงเข้าไปติดเลยเนี่ยตรงนี้มันจะต้องหาออกมาแน่นอนเราจะต้องทำการตัดตรงนี้ออก ตัดระยะนี้นะ แต่อันเนี้ยเนื่องจากมันเป็น ตัวเส้นประกบ เราจะต้องตัดมันทั้งเส้นเลย นี่เส้นประกบอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เราจับไปแล้ว ค่อยๆนะเนี้ยเดี๋ยวแตก ค่อยๆเฉือนมัน สังเกตไหม นี่เรียบร้อย นี่ใช้เท้าดันล่างไว้ เท้าดันข้างล่างไว้ให้มันชนกับบัว นี่นะ สว่านนะครับ เราใส่สองตัวเห็นไหมครับมันอยู่นี่ให้เรายิงตัวกลางก่อนมันจะได้ขยับได้ ถ้าเรายิงตัวกลางก่อนเนี่ยเห็นไหมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรายิงตัวกลางก่อนมันจะขยับซ้ายขวาได้อย่างนี้เห็นไหม ดูผลงานเรา นะ หลุดทั้งเส้น เปิดเข้าไปง่ายนิ้วเดียว ลื่นมาก ตัวลูกล้อเราใส่จาระบีมาแล้วเราใส่จาระบีให้ทุกอัน นี่นะเวลาเก็บก็เหลือแค่นี้เห็นไหมครับ เหลือแค่นี้มันจะเด้งมาหน่อยนิดหน่อย ข้างล่างรอยนะครับ รอยประมาณครึ่งเซนไม่ใช่ถึง1 เซนนะเพราะว่าเราจะให้รอยประมาณครึ่งเซน เดี๋ยวแอร์มันออกเยอะ เพราะว่าเรามีไว้กันแอร์ใช่ไหม นี่ เวลาติดดูเข้าไปปึ๊บ ดูดปึ๊บเลยนะ ไม่ต้องกดซ้ำนะเนี่ยไม่ต้องกดซ้ำ ดูดปึ๊บ นี่ดูทีเดียวถ้าเราวางใบตรงจะต้องอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ